ถึงบ้านแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ
เอาเลยเอา
ถึงบ้านแล้วนะคะ คิดถึงนะคะ ถึงบ้านแล้วคิดถึงสามีจังเลย
โอ
สวัส้ดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เป็นไงคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ วันนี้ไปหาลุงพลป้าแตนเพิ่งมาก็เลยถึงบ้านแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าเขาคิดถึงหนูไหมเนาะ คิดถึงเคซี่ไหมคะ คิดถึงเคซี่ไหม มึงคิดหอกกูวะ ฮะ มึงกล้าถือเดี๋ยว เอฟ ซี กำลังมึงสับตากูอยู่หมดดีค่ะ เอาเฮียนเหรอจ้า เออเฮียนแล้วเปล่ากลับมาเพราะว่า เขาจะไปเฮ็ดงานหาโมงหนูก็ต้องกลับมา เฮ็ดแนวอยู่แนวกินห่อเขาให้เขา นี่ล่ะยังมีผัวมันยาก เดินกระโดดไป ยุ่งกับกัดที่ไหน ไปกกอกแล้วนะ
โอ้ยเนาะ
ไปกกอกหลายวันนะอยู่คนเดียวได้ไหม เขาจะไปหลายวันนะ เองอยู่บ้านนี่ใครซื้อกับเขาไม่ใคร มึงทำไมคะ
ดัง
จะด่าหนูเองสิจะด่าหนู
เออ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จะด่าหนูมันบอกว่าเขาบอกว่าเขาจะด่าหนูหนูไม่มีผมเลย หนักเด้อไปกกอกหลายมือเด้อยู่กับไผ
โอ้ ไป
ไปไหน ไป ไป ไปกินเขาบ่
เข้าใจ
กินเดี๋ยวจะหาให้กิน
หมอไปกินบุญเลยไปกินมันอิ่มแล้ว
กินข้าวเมา
อืม
โอ้สาเปล่ามาหา หรือให้ได้กินหอดเขา สิห่ออีหยังกับเขา สิห่อหยัง
ชอบหมูแล้ว
ฮะ
ชอบหมูไปดิ
ซื้อ มักเด้อ ได้บ่
ให้เขาหั่นให้นะ
ฮะ
ให้เขาหั่นให้นะ
ยิ้มไหมยิ้มไหม
โอ้
สวัสดีค่ะเหลือกี่ท่านเนาะ
เบิดมือไทยแล้วลูกโอ้
เหลือกี่ท่านนะคะ เอาเราก็ได้รายได้อยู่เด้พี่นัททำไมพี่นัทพูดแบบนั้นได้ไหม
บ่ได้หรอก
ได้ไหม
บ่ได้หรอก
นั่งกอดเขา ซึมเศร้าเอาจังใด ดี น้องกระเทยสินี้แล้วเด้พี่นัทจ้า โอ้ยรักรอเลยโซ หล่อดีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีเธอมีเมียแล้วโยโย่ รู้สึกไงคะคนได้แฟนสวยอย่างน้องเคซี่
<laughs>
ฮะ มันบอกว่ารู้สึกไงคะ
โอ้ยไปไปไป
ดีใจไหมที่ได้แฟนสวยแล้วก็ขยันแล้วก็เก่งเหมือนเคซี่ เอาเขาไม่ตอบหนูเลยค่ะ แสดงว่าหนูไม่สวย
อันทอด
สวัสดีค่ะนี่นะคะผู้ชายนะคะเราไปมาแล้วก็ต้องกลับมาทำหน้าที่เมีย เอาเอาไปหมักหมูผู้ชายจะเอาหมูไปทอดไปทำงานนะคะ
เนาะเดี๋ยวจะแล่ไปให้นะ
โอเคแรกสวยๆนะคะวันนี้หมูสดหรือเปล่าคะ
จ้าสดจ้าดูสีค่ะ
สดกว่าแม่ค้าก็หมูนี่แหละเพิ่นว่า ทำอะไรคะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มน้อย พ่อหนุ่มน้อยหน้ามนคนชื่อนัท คุณหล่อจังเลย คุณหล่อมากเลยดีคือว่าสิบ่จุ่มคือว่าสิบ่ว่าให้เกาะ
โอ้ยด่ามันเบิดเลย
ฉันบ่ด่าฉันบ่ได้เด้เธอ
ด่ามันแหละ
เอ๊ เดี๋ยวเขาขี้เขาไปเอาน้ำกินเอาเขากันเด้อ มักหมูเด้อ
จ้ะ
<laughs> จุ๊บ ซื้อหมูนะคะร้อยยี่สิบบาทนะคะ ก็สิได้จดไว้ว่าผู้ชายเอาเงินไปใส่อย่างนี้ ร้อยยี่สิบ จดไปแล้วนะ ฉันจะจดไว้ทุกอย่างเลยจดไว้ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ เอฟ ซี เราจะจดไว้ทุกบาททุกสตางค์เลย เราจะควบคุมค่าใช้จ่ายของผู้ชาย ค่าหมูร้อยยี่สิบ เป่าหน้าบ้านน้ำหอมมาแล้วนะคะน้ำหอมมาแล้ว
เอาเพลงไหนกดไปเถอะวะ
ฮะ
เดี๋ยวบอกเลย เพลงไหน
สวัสดีพี่นัทพี่นัท เอฟ ซี แบบนั้น ไม่นุ้ย
เอ
หอมหมอนี่หรอเอานั่นรัดเขาคัดคือหนู
อ
นั่นหนูไม่เอาแล้วหนูไม่อยู่
อืม
หนูไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่เลย สิเดินทางกับแทนที่สิกุกกิ๊กกุกกิ๊ก
เอากูกูกิหยัง
เอาบังไม่ไม่ไม่ก็ได้ บ๊ายบายนะคะ เอฟ ซี